เยอะมาทางนั้นซะเยอะ
มาทางกูซะเยอะทีนี้
เห็นอยู่นะมีอยู่คนนี้คนเดียว มีฝั่งพวกเขาอยู่แค่คนเดียวพวกเขาสาม
เล็งนกไปเลยเหรอ นั่งยิงยางเดียวเลย
นี่เลย ไกลโคตรเลย
นี่มายืนอยู่นี่ ยืนข้างๆพี่เขาดิ พี่เขาจะลงหนูกล้าไหม พี่เขาจะปล่อยแล้วหน่อย พี่แบงค์อยากเล่นนะมาทีไร
เอาเลยครับ
ไม่ต้องคนดูเนาะ
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้น
ตบมือตบมือนี่คือคนที่มารอชมนะครับ มาแล้วมาแล้ว
ต้องเหมือนตอนรับก็นะ
ตบมือนะตบมือ
ช่วยกันดูช่วงสุดท้ายของชีวิตนะฮะ อะไรประมาณนั้นนะครับ
อยากลงตรงนี้
ลงเลยลงเลย
ยัง
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แค่นี้150 บาท
เฮ้ยมันเป็นขึ้นเนี่ยมันขึ้น
เราไปนั่งตาแดดเฉยๆไหม
แล้วกับอาจารย์
เฮ้ย โอ้ยอย่าว่ากันแรงสิครับ ถ่ายรูปด้วยหน่อยครับ
จะมองและลองดูเธอ ละอาย ยิ่งมองยิ่งไกลจะพลอยดูคล้า โรคจิตคอยแอบมองให้เธอมีรอยยิ้มนอกจากเธออยากทำให้ทุกๆคนเห็นคิดผิดบางอย่างคงไม่ทันระวังเห็น เธอจะทำให้คนยิ้มได้ ทำให้ใครวุ่นวา
เฮ้ยมาช่วยคนนึงเนี่ย
ยแต่เธอมันยังไม่สายที่เธอจะทำฉันคอยเปลี่ยนใจ เมื่อเธอลองมองลงไปจะเข้าใจ ให้เธอลองมองลงไปจะรู้ทำไม
หยุดหรือเปล่า ขึ้นมาดิ
ทำไมอย่างนั้นนะ ทำไมอย่างนั้นนะ
กูหล่นตลอดเลย
ทำไมอย่างนั้นนะ
ไม่อยู่นี่
ทำไมอย่างนั้นนะ
วิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งเลย
ไม่ทันระวังที่ฉันอาย
วิ่งมาเร็วๆ กูหล่นตลอดวิ่งขึ้นมาหน่อย
เธอทำให้ชายทุกคนดูคล้า
เดี๋ยวกูยิงให้ เดี๋ยววิ่งขึ้นมานี่
ย โรคจิตคอยแอบมองให้เธอมีรอยยิ้มนอกจากเธออยากทำให้ทุกๆคนเห็นคิดผิดบางอย่างคงไม่ทันระวังเห็น
มึงขึ้นมาดิ
เธอจะทำให้คนยิ้มได้ ทำให้ใครวุ่นวายแต่เธอมันยังไม่สายที่เธอจะทำฉันคอยเปลี่ยนใจ เมื่อเธอลองมองลงไปจะเข้าใจ
เราว่าห้ามใกล้กูเท่าไหร่นะ
ให้เธอลองมองลงไปจะรู้ทำไม ทำไมอย่างนั้นนะ ทำไมอย่างนั้นนะ
แม่งโดนหัว
ทำไมอย่างนั้นนะ ทำไมอย่างนั้นนะ โรคจิตคอยแอบมองให้เธอมีรอยยิ้ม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 
ยิงนะเดี๋ยวกูจะวิ่งทางนู้น ขึ้นมาให้หน่อยขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาบังเกอร์นี้เวียด
ประกาศจากเทพเจ้าเด็กเรียนจอยบอย เจ้าของเพลงอาม่าไม่ให้สกา
ล้อม
ปีใหม่นี้ใครไม่เต้นขอให้เป็นฟรี
ไอ้จีน่าวิ่งขึ้นมาดิ กูจะทุบด้านเลยให้
รู้ว่าเธอไม่เคยมาเที่ยวแบบนี้ เข้าใจ เข้าใจ รู้ว่าเธอนั้นไปแต่เอกมัย หรือทองหล่อรู้ว่าเธอนั้นงงหรือเธอยังเขินเข้าใจเข้าใจ
มีตรงนี้นะมีตรงนี้นะ
หรือว่าเธอนั้นมึนกับยาแก้ไอ ฉันขอทีไม่ว่าเหตุผลอะไร
ไปทางนู้นแล้วมันไปทางนู้นแล้ว
วันนี้เธออยู่กับฉันที่เธอมานี่อย่างนั้นหมายความว่าไง
ไปทางนู้นไปทางนู้น
ทำไมไม่ย มเต้น ทำไมไม่ยอมเต้น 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 ถ้าไม่เต้นฉันขอให้เธอเป็นหมัน ถ้าไม่เต้นฉันขอให้เธอเป็นโสด ถ้าไม่เต้นฉันขอให้เธอเป็นปี ถ้าไม่เต้นจะเธอทำกล้วยบวชชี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 รู้ว่าเธอไม่เป็นที่เต้นแหกขาเข้าใจเข้าใจ หรือว่าแฟนทิ้งไปจะเป็นยังไง ฉันขอทีไม่ว่าเหตุผลอะไรวันนี้เธออยู่กับฉันที่เธอมานิ่งอย่างนานหมายความว่าไง ทำไมไม่ยอมเต้น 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 ถ้าไม่เต้นฉันขอให้เธอเป็นหมัน ถ้าไม่เต้นฉันขอให้เธอเป็นโสด ถ้าไม่เต้นฉันขอให้เธอเป็นปี ถ้าไม่เต้นกับเธอทำกล้วยบวชชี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 ชับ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 
แดนซ์กันหน่อยเด้อ
ทำไมไม่ยอมเต้น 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 ถ้าเธอไม่ยอมเต้น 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 ถ้าเธอไม่ยอมเต้น
You're listening to youtoplay.com.
เตรียมหัวเลย
หมดหรือยังหมดไหม
ของเขามันยิงไม่ออก
มันอยู่ฝั่งนี้
โอ้ย
ไม่มีใครป้องกันฝั่งนี้
止まるとブルーに浮かべた雲が道に迷った朝を濡らした黄昏の前に笑えばいいだけさ。願いなら小さな胸の中希望で自分をかければ Crazy Crazy Rainbow Star Twinkle Twinkle Rainbow Star 加速した予感七色の温度奏で Crazy Crazy Rainbow Star
กูยิงหัวอยู่ปัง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 เอ้า
一緒に来ないか
ไม่เจ็บบอกกูไม่เจ็บบอกว่ะกูยิงเอายิงเอา
僕らだって欲しいユレニアを放つのさ。
หัวอยู่ปัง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  ทางนู้นทางนู้นแม่ อะไรวะ ไม่เจ็บนึง
Crazy Crazy Rainbow Star I'm a crazy rainbow star.
กล้องยังไม่หมดแบตเลยยังเหลือเมมยังไม่เต็มเลย
Crazy Crazy Rainbow Star Twinkle Twinkle Rainbow Star コバルトブルー何色を重ねていこう Crazy Crazy Rainbow Star Twinkle Twinkle Rainbow Star 瞳に映った悲しいリアルを壊せぬくもり月の羽をあげようシュールなだってほしい心から歌うのさ。
มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน เพราะสิ่งที่เขาฝันมันดันไม่ได้ดังใจหวัง ก็ถึงมือไม่พายถ้าไม่เท้าเธอราน้ำ ให้คิดดูให้ดีหากคิดว่าจะหยุดฉัน จะหยุดฉันไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป เถอะไม่มีคำว่าสูงว่าได้หัวใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็น